ตั้มชัยใจเพชร โบโจโบโจ้โบโจโบโจ้จากรายการอีหยังบุสู
บึงบูรพานะครับอำเภอโพธิ์ชัยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด
ยังเป็นผู้นำอยู่ครับ ที่ห้า เป็นทีมงานปิดปักครับแกมตัวนี้เป็นปลายี่สกนะครับล่อน้ำหนัก เป็นปลาจีนตัวนี้ครับ กรอกหลายๆว่าสักครับ น้ำเข้าไปพิเศษน้ำ สองสาย ถึงสองสายนะครับสี่สิบหกสิบ
สวัสดีครับพบกับผมโบโจโบโจนะครับมื้อนี้ก็สิพามาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ก็สิพาเบิ่งแข่งตกปลานะครับบึงบูรพานะครับอำเภอโพธิ์ชัยนะจังหวัดร้อยเอ็ดปลาก็มีหลายขนาดเลยครับ มีทั้งปลายี่สกปลาสวายนะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ร้อนจักหน่อยครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ไปเบิ่งเลยครับ ข้างหลังก็สิเป็นวัดนะครับ อุ้ย นี่ก็สิเป็นทางขึ้นไป บึงนะครับ ค่าเข้าชม เอ้ย ค่าเสียหายนะครับ ค่าสูงหอบก็สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็มีผู้คนมากมายหลายตานะครับ ทุกสารทิศว่าซั่นต่อไปครับ มา ตกปลามาร่วมการแข่งขันนะครับ บางคนก็ได้ปลาไป บางคนก็ได้บ่ได้ขนาดนะครับ นะครับ อากาศรอบๆครับ
สามสิบแปดนาทีครับทั้งสามสายนะครับ หมายเลขขั้นศูนย์สี่ห้า เป็นทีมงานปิดปักครับ รอน้ำหนัก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเก้าหกครับ ยังพอถึง หกแปด แปด นี่คือสายเดียวครับสี่สิบสายเดียว เป็นทีมงาน
แต่ว่าอ่ามันเปียก เอ้าเฮ้ยพันนี้นี่
แห้งเสียแทงเปียกดิ ขาวก็แห้ง หนึ่งจุดสามสามไกลแล้วครับ ไกลสุดเวลา ปลา
ปลาบึก
ปลาบึกน้อยครับเนี่ยครับ ปลาบึกน้อยตัวนี้ อยู่สายเดียวครับสายสี่สิบครับ รอน้ำหนัก น้ำหนักที่ออก
เดีแม็กเนาะ ไปดีแม็กเนาะ
เป็นปลาจีนตัวนี้ครับ พิเศษน้ำครับ มีสามสายปูน้ำ
ปลาก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ บึงบูรพานี่ก็เปิด แข่งขันนะครับ ใส่ปลาหนึ่งกิโลหนึ่งจุดสามกิโลผมก็บ่รู้จักนำเขานะครับ แต่ว่า มาเยี่ยมชมครับ ครับ
รอน้ำหนักครับ ห้าจุดเจ็ดหกครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้าครับ รอน้ำหนักครับปลาน้ำหนักตัวนี้น้ำหนัก หนึ่งจุดสองห้าครับพอผ่าน นะครับ ไหนครับศูนย์สามเก้าครับสตูไล่ผ้าเป็นปลานวลจันทร์ครับ